สวัสดีครับ มากินข้าวนำกันเด้อ อ่อมเขียด อ่อมเขียด มื้อคืนนี้ฝนตก ไปไต่เขียด ไปไต่เขียด โอ้ย อ่อมใส่ผักชี แล้วก็ใส่บักเขือ คักหลาย คักหลาย ฝนตกแฮง อึ่งออกอยู่ หากบ่ออกหลาย สุดยอด สุดยอด แซ่บหลาย แซ่บหลาย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บหลาย เยี่ยม คักหลายท่านผู้ชมเอ้ย โดนๆ ได้กินเทื่อนึงนะครับ ฝนตกแฮงเมื่อคืนน่ะ ไปไต่อึ่งได้เขียดพร้อม อิ่มแล้ว อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมอัดกล่องข้าว เขาสิมาญาติเมียเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมให้กำลังแรงใจ อ้ายวีระคนชัยภูมิเด้อ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณ สำหรับคลิปนี้ อาหารแซ่บๆ อีสานบ้านเฮา อ่อมเขียดใส่ผักชี ใส่บักเขือ บักเขือเปราะบ้านเฮานี่ละ ก็สิขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามแหน่เด้อ อ้ายวีระคนชัยภูมิ สวัสดีครับ